สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปช่องผมนะครับ วันนี้พามาดูกู้ลอบอีกแล้วครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ ใส่ทิ้งไว้นะครับ เห็นฟ้ามันครื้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 น เพื่อจะมีปลาวิ่งเข้าลอบครับท่านผู้ชมนะครับผม เอ้า นี่นะครับ อุปกรณ์ของผมก็มีโงะ มีถุงปุ๋ยนะครับผม โอ้ย ปลาบู่ บู่พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ปลาบู่ครับพี่น้อง สองตัวครับผม โอ้ย พอได้นึ่งอีกแล้วพี่น้องนี่ ปลาบู่ครับ ไซส์สวยนะครับผม เดี๋ยวอุ๊ชิตับจะตั้งกล้องแป๊บนึงครับ นี่ครับท่านผู้ชม หาอยู่หากินนะครับ ใส่ลอบ ได้ปลาบู่ครับ ถือว่าไม่แห้วครับผม นะครับ นึ่งนะครับ นึ่งทำน้ำจิ้มรสเด็ด แซ่บหลายนะครับ เอาอีกตัวหนึ่ง โอ้ย โอ้ย โอ้ มันกัด โอ้โห ติดหนึบเลย นี่ครับ ตัวหนึ่ง ปลาบู่ครับผม นี่ครับพี่น้อง สองตัวครับวันนี้ ครับ นี่ครับ สองตัว ไซส์สวยๆ เป็นนึ่งเด้อพี่น้อง นี่ครับ ปลาบู่ ปลาบู่ธรรมชาตินะครับผม นะครับ ปลานิลยังไม่เจอครับช่วงนี้ เดี๋ยวรอให้ฝนตกมาดีๆ ก่อนนะครับผม เดี๋ยวอุ๊ชิตับลาไปก่อนเด้อท่านผู้ชมนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม